ก็มาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม เรียบร้อยนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม GOLF TV วันนี้ก็อยู่กับเกม Utopia Origin นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาผสมสัตว์ EVO ใหม่นั่นเองนะครับผมที่เข้ามาในวันนี้สดๆเลยเนาะตอนนี้ผมก็ได้ทำการเตรียมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมพวกสัตว์พวกอะไรเนาะ เดี๋ยวผมจะทำการผสมให้ดูนะครับผมว่าจะติดหรือเปล่านะก็ไม่แน่ใจผมเป็นคนที่ไม่เคยผสมอะไรแล้วติดโว6นะ <laughs> วันนี้ก็จะมาวัดดวงอีกทีนึงนะครับผมแต่ว่า stack ก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับผมเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะหายากมากๆนะครับผมวัตถุดิบในการจับเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็จะมาวัดดวงกันเลยว่า stack ไม่ตรงตามที่เขากำหนดว่ามันจะได้ โว6เนาะก็โอเคนะครับผมก็มาเริ่มกันเลยก็แล้วกันเนาะผมจะทำการผสมตัวนี้ก่อนนะครับผม จะเป็นเหยี่ยวใช้อยู่ที่ประมาณ13 ถุงในการจับนะครับผมเหยี่ยวตัวเล็กเนาะก็สามารถจับได้ที่เกาะลอยฟ้านะครับผมส่วนใครที่ไม่รู้อาหารต่างๆในการจับสัตว์ตัวพวกนี้นะครับผมก็สามารถจิ้มไปด้านบนได้เลยนะครับผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วเนาะ โอเคนะครับผมก็มาดูกันนะครับผมผสมในรอบแรกว่าเราจะติดหรือเปล่านะครับผมนะ ตัวนี้ก็จับค่อนข้างที่จะง่ายนะครับผมสำหรับ เหยี่ยวตัวเล็กนะนี่นะครับผมเราได้มาแล้วมันจะเป็นคล้ายๆกิฟฟินหรือเปล่านะ <laughs> น่าจะคล้ายกิฟฟินนะครับผม มาดู stack น้องกันนะครับผมว่าผมได้หรือเปล่าเนาะ โอเค ก็อยู่ที่ประมาณ 2.8 นะครับผมแล้วก็ 1.39 เนาะโอเคก็น่าจะได้นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราจะทำการ กดออกมานะครับผมแล้วก็ทำการเพิ่มเวลให้น้องเนาะ มาเดี๋ยวเราจะทำการ craft ไอ้นี่ก่อน craft ถุงอาหารไว้สัก1ถุงก่อนนะครับผมเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่ากดเข้ามาดูตรงนะครับผมจิ้มเข้ามา เขาบอกว่าต้องการเวล40ตัวนี้ผมเวล39นะ ก็เดี๋ยวจะทำการเพิ่มเวลให้อีกนิดนึงนะครับผม โอเคเวลตอนนี้เวล40แล้วนะครับผมเดี๋ยวจะทำการ ผสมกับตัวนั้นอีกนะครับผมตัว เหยี่ยวคิงนะเราต้องเอาเหยี่ยวคิงมานะครับผมกดน้องเข้าไปก่อน โอเค stack ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่าเดี๋ยวจะทำการกดไปก็แล้วกันเนาะ เรามาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับผม เรียบร้อยติด repair ด้วย <laughs> ติด repair ด้วยนะครับผม โอเค ทำไมต้องติด repair ด้วยหิน repair ต้องเอามาจากไหนเนี่ย แป๊บนึงผมไปแลกหิน repair การแลกหิน repair น่าจะเข้ามาในนี้นะครับผมผมเห็นแวบๆอยู่นะ นี่ไงนะครับผมตัวนี้เป็นน่าจะเป็นการ ไม่ใช่ตัวนี้มันเป็น evo นะครับผมหิน repair เราต้องหาอยู่ ช่วงไหนอะ โอเคตัวนี้เป็นหิน repair นะครับผมแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะ <laughs> ใช้อันนี้นะผมเรามาลุ้นในกล่องตัวนี้ก็แล้วกันว่าจะได้หิน repair หรือเปล่านะ นี่มันจะมีหิน repair ติดมาด้วยนะครับผมลองลุ้นดู ผมไม่แน่ใจว่าหิน repair มันได้จากตรงนี้หรือเปล่านะเพราะว่ามันเข้ามาใหม่เนาะ โอเคเดี๋ยวจะกดดูอ๋อไม่ได้ โอเคได้หิน repair มา น่าจะ 2-3 อันเดี๋ยวผมจะลองไป repair ดูก่อนนะ โอเค น้องติด repair ได้มา1โอ้ไม่ติดนะครับผมไม่ติดปะ แตกนะครับผมแตกเดี๋ยวเราจะทำการ แลกมาอีกไม่แน่ใจว่า มีขายในร้านค้ายังนะ ก็ลองไปดูที่ร้านค้านะผมเดี๋ยวครับผม <laughs> ตีไม่แตกตีไม่ติด repair นะครับผมเดี๋ยวจะทำการไปดูที่ร้านค้าเนาะ โอเคกดดูรัวๆเลย หวังว่าเราจะได้หิน repair สักอันนะครับผมได้มา1อันละ มีอีกปะ2อันนะครับผม3อัน น่าจะได้มาประมาณ3อันดีกว่า โอเคเราเข้ามา ดูที่สัตว์ที่เราจะ repair แล้วก็กดตรงนี้นะครับผมแล้วก็ repair ไป ไม่น่าจะเกิน 2-3 อันนะผมว่า เนี่ยตัวนี้น่าจะได้นะครับผมเรียบร้อยนะครับผมติด repair เรียบร้อย ใช้อยู่ที่ประมาณ2อันนะครับผม โอเคมาดู stack น้องเราได้หรือเปล่านะครับผมโอ้เลยมาสักไกลเลยนะครับผมนะ 3.11 เลย <laughs> 3.11 เลยนะครับผมโอเคไม่เป็นไรนะครับผมก็มาดูว่าน้องต้องการเวลเท่าไหร่ในการ อุ้ย45 เองนะครับผม ต้องการ 45 เนี่ยผมจะครับ ไว้นี้2ถุงนะ ถุงหนึ่งก่อนก็แล้วกัน โอเค แล้วก็เอาน้องออกมานะครับผม แล้วก็ทำการกด เทรดอาหารถุงใหญ่ไปนะครับผมมาดูกันว่าน้องอัพเลเวลไปเท่าไหร่แล้ว 35 นะครับผม น้องต้องการ 40 ใช่ปะ งั้นผมจะทำการ craft อีกถุงหนึ่งก็แล้วกันนะเพราะว่าเดี๋ยวจะดูด้วยว่ามันได้เท่าไหร่เนาะ โอเค น้องอัพเวลมาเป็น 42 นะครับผมน้องต้องการ 45 เดี๋ยวผมจะกด เอาดีกว่าเนาะเพราะว่าเดี๋ยวใกล้จะอัพแล้วอะ โอ้โหเลย <laughs> ไป1เวลนะครับผมไม่เป็นไร แล้วก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมตัวมังกรสีฟ้านะครับผมเป็นตัวเล็กนะครับผม ตัวเล็ก เดี๋ยวเราจะทำการเอาตัวนี้ออกเดี๋ยวมาคราฟนี้รอประมาณ2ถุงเนาะ โอเคคราฟไว้สัก2ถุงนะครับผม มาดูว่าหินอีโวผมยังมีป่ะโอเคยังมีอยู่นะครับผม โอเค stack ก็ตามนี้เลยนะครับผมไม่ติดก็ไม่ว่ากันนะครับผม <laughs> เพราะว่าผมหาได้แค่นี้เนาะเรื่องอีโวติดไม่ติดนะครับผมแต่ว่าผมเน้นความสวยงามนะครับผม <laughs> จะบอกว่าแบบพูดปลอบใจตัวเองนะคืออีโวอะไรไม่เคยติดนะครับผม โอเคครับผมมาดู stack น้องนะครับผม stack น้องต้องได้ประมาณ 3.2 นะ อุ๊ยทำไมต้องติด repair ด้วยอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมต้องติด repair ด้วยเนี่ย แล้วผมต้องทำการปลด repair อีกนะครับผมโอ้ยตายแล้ว แล้วผมมีหิน repair อยู่2อันเนี่ยมันจะติดปะ โอเคขอให้ติดเถอะโอแตกนะครับผม เอาให้ติดเถอะติด เรียบร้อยแตกนะครับผมไม่มีแล้ว ผมต้องไปหาที่ร้านค้าแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าเขาน่าจะขายแพงกันมากนะ ผมคิดว่านะผมกลัวว่ามันจะแพงกันนะ หิน repair ก็อยู่ประมาณเดี๋ยว ไอ้นกมันจะเป็นปีกนกอะนะ ไหนวะนี่ไง เย็ดเค ตายแล้วผมต้องเอา ID สำรองผมมากดแล้วนะครับผมโอ้ย ตอนนี้ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ทำการ repair กันเลยนะครับผมเพราะว่า ค่อนข้างที่จะหายากมากๆเลยนะครับผมขนาดผมใช้ตัวละครผมลุ้นไป2ตัวยังได้มาแค่7อันนะครับผมมาดูว่ามันจะ แตกหรือเปล่านะครับผมเรียบร้อยครับผมโอ้ตายแล้ว เอาติดเถอะ เรียบร้อยแตกนะครับผมถ้าแตกหมดนี่คือต้องหามาใหม่อีกนะครับผม <laughs> แล้วจะไปหาที่ไหนนะครับผมถ้าไม่ใช่พรุ่งนี้นะครับผม ตัวนี้น่าจะติดแล้วนะครับผมเพราะว่านางขึ้นมาเป็น รูปเมื่อกี้นะครับผม เรียบร้อย stack ได้หรือเปล่านะครับผม stack อยู่ที่ประมาณ 3.2 โอ้โห 3.4 เลยเหรอ ทำไมมันเยอะ กว่าที่ ผมต้องการอีกนะครับผมแต่ว่าค่าความเสียหายเวท 1.6 พอดีนะครับผมได้อยู่แต่ว่า ปัจจัยน่าจะเยอะเกินไปนะครับผมเยอะเกินแบบ ประมาณ200นะครับผมก็ไม่เป็นไรนะ ก็เสี่ยงกันนะครับผมเสี่ยงวัดดวงดูเนาะ ก็ต้องการเวลอยู่ที่ประมาณ50เวลนะครับผมเดี๋ยวจะทำการเอา น้องออกมาก่อนเนาะ โอเคตัวนี้ผมได้ทำการคราฟเป็นถุงไว้แล้วนะครับผม1ถุง น่าใช้อยู่ประมาณ1ถุง2ถุง3ถุง3ถุงไปเลย3ถุงไปเลย3ถุงยังไม่ได้นะครับผมโอ้โห งั้นก็เดี๋ยวจะใช้ สดๆไปก่อนก็แล้วกันนะครับผมเพราะว่าได้มาประมาณ40เนาะ โอเคก็ครบทั้ง2ตัวแล้วนะครับผมเราจะทำการ อีโวในร่างสุดท้ายนะครับผมมาดูกันว่า เราจะแห้วหรือเราจะเกลือนะครับผม <laughs> ไม่มีทางเลือกสักทางเลยนะครับผมนะโอเค stat ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ ตัวเหยี่ยวของเรานะผมกิฟฟินของเรานะครับผมแล้วก็จะเป็น มังกรสีฟ้าตัวคิงนะครับผมก็ราวๆ stat ประมาณนี้นะครับผมก็มาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม เรียบร้อยนะครับผมไม่ติด repair ด้วยเนาะก็มาดูกันว่า น้องจะ ให้เราหรือเปล่านะครับผมโอ้โหเสียงแบบ ตอนนี้เสียงอ่อนมากเลยอะไม่อยากจะกดดูเลยอะ น้องติดอีโว4นะครับผมอ้าว น้องติด อีโว4เนาะ เอาง่ายๆอ่ะ ผมมันก็ไม่มีปัญญาที่จะ อีโวถึง อีโว6หรอกนะครับ โอเคน้องติด อีโว 4นะครับผมก็ถือว่าประสบความสำเร็จมาอีกขั้นหนึ่งนะครับผมนะก็ปกติผมไม่เคยถึงอีโว 4เลยเต็มที่ก็2ถึง3นะครับผม ตัวนี้ได้มาเดี๋ยวเราจะมา โวน้องกันนะครับผมโอ้มี skill ติดตัวแล้วด้วยน่าจะสามารถแลกได้นะครับผมแลกได้ตรงนี้เลยนะตัวนี้สามารถใช้เหรียญในการแลกได้เลยนะครับผมนี่ไง ใช้ตัวนี้ผมมีปะ โอ้โหมี 2,000 กว่า มาดูกันว่ามันใช้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวจะแลกไปให้หมดเลยก็แล้วกัน ประมาณ 30 น่าจะได้ EVO 1-2 นี่แหละ หรืออาจจะ 3 นะครับผมถึงปะ โอเคเดี๋ยวเก็บไปก่อนแล้วก็มาตรงอัพนะครับผม อัพเข้าไปเลยนะครับผมก็จะเป็น EVO 2 นั่นเอง มาดูว่าจะมีสีสันแปลกตาขึ้นหรือเปล่า โอเคนะครับผมมีสีวิบวับวิบวับนิดนึงนะครับผมน่ารักงุ้งงิ้งมาก โอเคนะครับผมก็จะเป็นสีม่วงๆขึ้นมาแล้วก็มีแสง ออโรรานะครับผมเป็นสีม่วงๆเนาะ ก็ใช้อยู่ที่ประมาณ 45 นะครับผมตายแล้วไปหาที่ไหนวะ โอเคเดี๋ยวมาดูว่าเราแลกได้อีกหรือเปล่า ตัวนี้แลกได้แค่10นะครับผมโอ้ย10เองเหรอ สงสัยต้องพึ่งตัวสำรองเราอีกแล้ว สงสัยเราต้องพึ่งตัวสำรองเราอีกแล้วนะครับผม สุดท้ายแล้วนะครับผมเราก็อัพมาจนถึงโว2นะครับผมแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะโวต่อไปได้ก็เพราะว่ามันใช้เป็น หินสีรุ้งในการโวครั้งต่อไปนะผมเดี๋ยวเราจะทำการรวบรวมหาเก็บมาก่อนเดี๋ยวค่อยมาโวเป็น อีโว3นะครับผม โอเคนะครับผมก็สรุปแล้วก็ไม่ติด EVO 6นะครับผมแต่ว่าก็ได้ EVO 4มาก็ถือว่า ใช้ได้นะครับผมสำหรับผมนะแต่ว่าครับให้ผมEVO ถึง EVO ขั้น6อ่ะมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับผมเพราะว่า มันต้องใช้หินEVO เยอะมากนะ EVO รุ้งนะต้องใช้เยอะมากในการขนาดกระต่ายของผมอ่ะ ยังไม่ถึงโว6เลยนะครับผมได้แค่ประมาณ 4-5 แค่นั้นเองนะครับผม6ยังไม่ถึงเนาะก็หมีก็ยังไม่ถึงด้วยซ้ำนะครับผม แต่เราอัพจนถึงEVO 4นี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะผมผ่าน EVO 3 ขึ้นไปเนาะ ก็ stat ก็ประมาณนั้นแหละก็ได้ประมาณนี้นะครับผมอ่ะก็โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆที่รับชมนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย